สวัสดีครับผมนนท์ Nontakan ครับวันนี้มารับหน้าที่ในการสัมภาษณ์ ไอเด็กติดเกมคนหนึ่งนะนะที่มันชอบทำคลิปกวนตีนนะแล้วก็เลยเอามันมาพูดคุยนะเพราะว่ามันมีประสบการณ์ในเรื่องที่เราจะคุยกันในวันนี้นะครับผมโอเคขอเชิญพบกับเด็กติดเก
สวัสดีครับ
ม แล้วทำไมเราหน้าตาเหมือนกันขนาดนี้วะ เอ้ยผมนนท์เฮียเกมมิ่งครับเรามารับการสัมภาษณ์ของคุณ
เอ้ย
Nontakan นะ นะครับโอเคครับขอ เชิญคุณเล่าเรื่องได้เลยครับก็ตอนนั้นเนี่ยไปในช่วงของตอนม สี่และคือโรงเรียนเนี่ยเขาจัดกิจกรรมควบกันคือไปทัศนศึกษาด้วยแล้วก็ไปวัดธรรมกายด้วย
ครับ เออ
ก็ไม่รู้ว่าจัดยังไงไม่รู้เหมือนกันจัดแบบแปลกๆเหมือนกันตอนทัศนศึกษา
อืม อืมเออความคิดอาจารย์มึงดีนะประหยัดดี
ก็ประหยัดงบด้วยไงดีดีพาไปเที่ยวบ่อยๆนะ
แต่ตอนนี้ตอนนี้ยังไปอยู่ไหมเนี่ยตอนนี้ถ้าไปนี่ก็เข้าหมดเลยนะ เข้ากรมอะไรพวกเนี้ยเพราะว่าเขาไปล้อมกันหมดละ
ในช่วงชั้นมัธยมเนี่ยเขาจะก็จะเรียนแบบทับหนึ่งทับสองทับสามใช่ไหมแล้วมันก็จะมีรถเมล์เนี่ยสำหรับ
เอ้อ ครับ
เอ่อให้นักเรียนเนี่ยคอยขึ้นไปแล้วก็ไป
ฮะ เออ
ถึงสถานที่ทัศนศึกษา ก็ ที่แรกผมไปถึงผมตกใจนะผมพบกับอะไรบางอย่างที่
ครับ อืม อ่า
เป็นสิ่งที่คนทั้งโลกพ่อคอยถามคำถามนี้มา
ครับ
และหาคำตอบกับมันตลอดว่าไอ้สิ่งสิ่งเนี้ย
อืม
มันมีอยู่จริงบนโลกของเราเหรอ
เออเออคุณเดี๋ยวเดี๋ยวคือมึงจะบอกว่ามึงเจอจานบิน
ใช่ใช่ผมผมหมายถึงจานบิน
เอ้ยตลกตลกตลกไอ้เหี้ย
ตลกละมึงมึงโม้ มันจะมีจานบินอยู่ได้ไงวะฮะ
หกปีที่แล้วนะ
ขอเชิญคุณเล่าต่อครับตอนนั้นผมไม่รู้เว้ยว่ามันคืออะไร เข้าใจปะคือกูไม่รู้กูอยู่ม
ครับ
สี่แล้วเคยไปครั้งแรก
เออ อู้
เออเคย เคยไปครั้งแรกเคยไปครั้งแรกเข้าใจไหม
โอ้ เดี๋ยว
เข้าใจไหมเนี่ยฮะอ่าเดี๋ยวมันจะเสียเวลามากเกินไปมึงเล่าต่อได้เลย กูเริ่มเดือดแล้วทีนี้พอลงจากรถแล้วเนี่ย
เออ
เราก็เดินไปเป็นแถวเลยนะ
ว่าจะปะลาฮะ
โอ้โหตอนนั้นเด็กเยอะมากคือเด็กมาจากโรงเรียนอื่นน่ะเยอะมากมากันโอ้เยอะเยอะเวอร์เลยทั่วแบบทั่วประเทศเลยก็ว่าได้
กูเริ่มเดือดแล้ว ครับ
เพราะว่ารถรถจอดกันเต็มมากเลยไอโครงการเนี้ยเด็กดีเปียตาเนี่ยเด็กเยอะมากตอนนั้นก็ไปร่วมโครงการเหมือนกัน
ครับ อืม อ่า ครับ
จริงๆก็ไม่อยากจะไปนะอยากจะไปทัศนศึกษาเนี่ยแต่อาจารย์เสือกพากูไปด้วยไงคือกูไม่อยากไปไปรวมกับคนเยอะๆขนาดนั้นเพราะว่า
อืม อ่า ครับ
ก่อนจะไปเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังแล้วว่าเอ้ยเนี่ยเด็กมันเยอะนะ
เออ อู้
โรงเรียนอื่นน่ะไม่ใช่ว่าไปแค่โรงเรียนเดียวคือไปกันเยอะ
โอ้ เดี๋ยว
เออถ้ามึงจะขัดกูงี้ต่อไปเดี๋ยวเดี๋ยวกูไม่เล่าละ
ขอเชิญคุณเล่าต่อครับ
โอเคเล่านะ
ครับ
มาพอลงไปถึงแล้วเนี่ยเขาก็จะแยกเป็นภาคกลางภาคอีสาน
ครับ อืม อ่า
ให้แยกเป็นโซนๆไปเพราะว่า คนมันเยอะจริงคนเยอะมากหลังจากที่ผมเข้าไปถึงแล้วเนี่ยผมก็ไปกินข้าวนะครับจากที่เขาเอามาแจกให้ก็เป็นข้าวกับ
ครับ เออ ครับ
แบบ กระป๋องอะเป็นข้าวกระป๋องก็แกะกินไปแล้วก็แย่งเพื่อนแดกโดยตอนนั้นหิวนะ
เออ เออ เออ
ก็สรุปเพื่อนไม่ได้แดกแดกคนเดียว
ครับ
ก็กิจกรรมนี้ก็
ครับ
ให้ถือป้ายอาจารย์เขาบอกมาว่าเดี๋ยวเนี่ยเออพวกเธอเนี่ยไปถือป้ายเดี๋ยวเขาจะมีป้ายมาแจกแล้วแล้วก็ไปนั่งตรงนั้นน่ะแล้วเขาก็ชี้ไปที่จานบิน
อ่า ครับ
ข้างนอกมันเล็กๆข้างในแม่งโอ้โห
อ่า
เราไปถึงกันประมาณสิบเอ็ดโมง
โอเค ครับ
สิบเอ็ดโมงใช่ไหม แต่ว่าไอ้กิจกรรมที่ไปถือป้ายเนี่ยมันไปถือตอน
เออ อู้ โอ้
ห้าโมงเย็น
เดี๋ยว
เอาตอนนะทีนี้ก็
ครับ
รอไปประมาณ
อืม
เอ่อห้าโมงถึงห้าโมงแล้วโอ้โหง่วง
อ่า
แบบมันมันง่วงมันคนมันง่วงอ่ะมันง่วงไม่รู้จะง่วงไงแล้ว
ครับ
แล้วเขาจะมีกิจกรรมมาจัดแถวก็จะมี
อืม
พระที่เป็นวิทยากรมาเรียกให้เข้าแถวเข้าแถวนั่ง
อ่า
เขาเรียกไปรวมกันเว้ยเขาเรียกไปรวมกันแล้วก็มันจะมีจานบิน เรียกว่าจานบินแล้วกันไม่รู้ว่าอะไรจานบินอยู่ตรงนี้ตรงกลางตรงนี้นะตรงกลางเขาจะให้เด็กมานั่งนั่งเรียงกันตึ๊ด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 เต็ม
ครับ อืม โอเค
เป็นเหมือนเป็นเหมือนจานอีกอันหนึ่งอ่ะ
ครับ
อู้คือใหญ่มากคนคนแบบเยอะมากอ่ะคือปวดขี้เนี่ยไม่ต้องไปขี้เลยขี้แตกขี้แตกแน่นอน
เออ อู้ โอ้
เออนะขี้แม่งแตกตรงนั้นอ่ะแล้วก็ถือนะเป็นรูปพระ
เดี๋ยว พูดถึงอะไรวะเนี่ย
แล้วก็ตะโกนว่าเด็กดี
มันเป็นการทำอะไรวะ
วีสตาร์ จะทำดีทุกค่ะ เด็กดีวีสตาร์ อ๋อแล้วก็ตะโกนเด็กดีวีสตาร์ อ่ะไหนลองเปิดเพลงนี่
เด็กดีวีสตาร์ จะทำดีทุกครา
อ้าวก็มีนี่โอ้แสดงว่ามึงไปจริงนะโอเคเชื่อถือได้นะมันมันไปจริงมันไปจริง โอเคก็นั่นแหละ สรุปแล้วก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็ก็แค่นั้นแหละก็ถือรูปเสร็จ แล้วก็ทยอยออกต่างคนก็ต่างทยอยออกกลับบ้าน
ครับ
โอเคสิ่งที่คุณจะได้รับต่อจากนี้นะครับคุณช่อง YouTube นะครับที่จะ
อ่า ครับ
ทำให้คุณนั้นอาจจะหายไปก็ได้
เออ
สองก็คือคือคุณคุณกับผมเนี่ยก็อาจจะ หายตัวไปได้นะหายตัวไปแบบลึกลับเลย
ครับ
แบบมีวาร์ปวาร์ปได้